รถคันนี้ขายอยู่ล้านกว่าบาทเดี๋ยวมาดูว่าต้องเสียค่าซ่อมอีกเท่าไหร่ถึงจะได้ขายแต่เดี๋ยววันนี้เอางี้นะมีเกม
เก็บเลยค่ะ
ใครทายผิดโดนปะแป้ง
ได้ค่ะ
เดี๋ยวให้แนททาย
แต่ว่าหนูจะไม่ให้บอสดูนะ หนูเขียนแล้วหนูก็จะให้กล้องดู
อ่าได้แฟร์พี่ไม่รู้นะว่าอยู่ทายเท่าไหร่นะใครผิดโดนนะเดี๋ยวให้แต้มต่อให้บวกลบอยากได้บวกลบเท่าไหร่
โอเค สักห้าพันค่ะบอส
ถ้าทายเท่าไหร่แล้วก็บวกลบอยู่ในห้าพันนะ
ใช่ค่ะ
ใครผิดตัวนี้นะเอ Fortuner ฝากระโปรงหน้าพี่ว่าเลี่ยมว่ะกันชนหน้าหัวโดนละสะกิดเข้าหมดเลยเนี่ยสองพันห้ารอยสะเก็ดหินเนี่ยดูแล้วเนี่ยเห็นป่ะกับมีรอยน่าจะไปแตะอะไรมาสักอย่างนึงอะดูยางนี้เนี่ยยางปียี่สิบเอ็ดแสดงว่ายางติดรถรถปียี่สิบเอ็ดจริงๆดอกยังพอเหลืออยู่นะแต่ว่ายางมันสามปีแล้วอะต้องเปลี่ยนที่ จี อาร์ พี่ว่าติดเพิ่มมั้วะ
อันนี้เขาน่าจะแต่งเพิ่มใช่ไหมบอส
เออพี่ว่านะน่าจะแต่งเพิ่มเดี๋ยวถอดออกดีกว่าพี่ว่านะอูถอดออกต้องเก็บสีไหมวะไม่แน่ใจเลยอะมันเพราะมีรอยตรงนี้ดิไม่งั้นจะไปซื้อไอ้ฝาอย่างงี้มาจากไหนอะเอาไม่ไรเผื่อไว้ก่อนแล้วกันเผื่อทำสีไว้หน่อย
เผื่อ เท่าไหร่คะ
เผื่อไว้ สองพัน แล้วกันเผื่อหรือไม่ก็ซื้อเนี่ยชุดพี่ว่า สองพัน เอาอยู่
โอเคค่ะ
โอ้โหประตูพี่ว่าขัดออกว่ะเนี่ยสะกิดไม่เข้าเผื่อขัดสีทั้งคันไปได้ละพันห้าโอ้ยเห็นตรงนี้พอดีเลยว่ะชิ้นเดียวกับบังโคลนบังโคลนนี่กี่ตังค์วะเนี่ยพี่ก็ไม่แน่ใจว่ะบังโคลนเผื่อไว้สักพันหนึ่งน่าจะอยู่นะแล้วก็ทำสีชิ้นนี้แต่เดี๋ยวดูข้างหลังเนี่ยโดนเนี่ยเห็นปะนี่ก็โดนรถจริงๆเยินเนี่ยไม่โดนอะไรมาเนี่ยขอบนี้เนี่ยทำสีกันชนหลัง สองพันห้า บวกบังโคลนเนี่ยอยู่เออยางทั้งเซ็ตเมื่อกี้ลืมบอกเลยยางทั้งเซ็ตนี่ก็ต้องมีตัวเป็นหมื่นแปด
หมื่นแปดเลยเหรอคะบอส
ใช่สี่เส้น
แรงมาก
แรงเวอร์
ไม่ต้องเปลี่ยนได้ไหมคะบอส
ไม่ได้อย่าบ้าเหรอยางมันไม่ได้จริงๆหลังไม่น่ามีอะไรดูดิเขารักรถเห็นป่ะเขามีตัวแผ่นนี้แต่ว่าเนี่ยดูดิพอมีแผ่นนี้มัน protect ได้มันป้องกันได้รอยเห็นป่ะพอมีการอย่างเงี้ยดูพรมดิเลี่ยมเลยโน้ตในช่างหน่อยว่าเอาไอ้พวกนี้ออกไปนะ
ค่ะได้ค่ะ
ให้เรียบร้อยเป็นไงยอดใกล้เคียงไหม
ใกล้อยู่ค่ะ
ให้บวกลบตั้งห้าพันละฮะโอ้โหวันนี้มันบุบนิดนึงมาดูดิแต่พี่ว่าเขาดึงได้พันนึงค่าดึงอะไม่มีอะไรรอบคัน
ว่าคะสรุปราคาเลยได้ค่ะ
สลบ ยังไม่ใกล้เลยมันยังไม่จบเลยจริงๆ scuff plate นี่ก็ดูดีเห็นปะบันไดขึ้นเนี่ยไม่มีรอยเลยเห็นไหมบางคันมันจะเป็นรอยหมายเท่าไหร่เนี่ยแปดหมื่นเก้าโอเคโอ้แต่พวงมาลัยไม่รักรถเลยอ่ะดูดิเป็นรอยเห็นปะต้องมี สามพันนะเนี่ยเพื่อถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องกรองแอร์กรองอากาศ สี่พันห้าร้อย ทั้งหมดเท่าไหร่
ทั้งหมดสามหมื่นสามพันบาทค่ะ
อันนี้พี่ก็ไม่รู้จริงว่าอยู่ถ่ายเท่าไหร่แต่เห็นสามคนพยายามไปดูกันอ่าแล้วเมื่อกี้ได้ถ่ายเท่าไหร่
ท้ายหมื่นสองร้อย
หมื่นเท่าไหร่นะ
หมื่นสองพันค่ะ
ให้บวกอีก ห้าพัน ก็ หมื่นเจ็ดพัน ค่ายางยังไม่พอเลยคราวที่แล้วก็ทายผิดนี่ให้สามคนไปดูยังทายผิดอีก
หนูไม่ได้เผื่อค่ายางค่ะบอส
งั้นก็สมควรโดนเอามา
โอ้โหบอส
one two three เออขาวอีกหน่อยขาวอีกหน่อยสวยสวยเลยนี่แหละบทลงโทษของคนที่ไม่ตั้งใจทำงานผมไม่ทายก่อนด้วยก็ถ่ายมาทุกคลิปก็รู้ประมาณเท่าไหร่ก็ยังทายผิดอีกไม่เข้าใจเลยแฮนดี้แคปเขาให้วะ